รอแป๊บหนึ่งคือว่า ช่องของผมอ่ะคนจะขึ้นมาเล่าเนี่ยผมจะขออนุญาตลิขสิทธิ์ไปแชร์ต่อในสื่อสาธารณะต่างๆได้ไหมครับผม
ได้สิเพราะว่าหนูเคยเห็นวิญญาณปู่กับย่าตอนงานศพของท่านท่านมาโผล่ที่หน้าประตูหน้าบ้านหนูอะตอนที่หนูกำลังในละครหนูและหนูตกใจไงท่านมาหาหนูไง
ครับ อืม ครับ
ในคืนสุดท้ายในงานศพของปู่กับย่าหนูและหนูบอกแม่หนูว่าแม่หนูขอไปนอนก่อนนะหนูไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
คือท่านน่ะไม่พูดอะไรแต่ท่านหนูหน้าประตูดำอ่ะ
อืม
ในงานสอบของท่านน่ะหนูทำตัวไม่ถูกไงตอนงานสอบของท่านใหม่ๆอ่ะหนูก็นั่งร้องไห้คนเดียวไง
อื
เศร้าไงปู่กับย่าเสียไงเพราะว่าหนูยังไม่ไหลท่านเสียไหลท่านมาเห็น
ม ครับ ครับผม
ไหลท่านมา ไหลท่านมาเห็นความสำเร็จของหนูที่หนูจบม.3ได้ไง
ครับ ครับผม
คือหนูสัญญากับปู่กับย่าไว้ว่าถ้าหนูเรียนจบม.3แล้วเดี๋ยวหนูจะเป็นเด็กดีของพวกท่านไงหนูไม่คิดว่าพวกท่านจะเสียก่อนที่หนูจะเรียนจบไง
อืม ครับครับ เสียใจด้วยครับ แล้วตอนเจอท่านโผล่มาให้เห็นนี่ตกใจไหม
ก็หนูตกใจหนูก็ขนลุกคิงเลยไงขนาดหนูแล้วหนูยังกลัวเลยขนาดตอนที่หนูนั่งสมาธิ
อืม
สื่อกับองค์เทพของหนูหนูยังเห็นพวกท่านเดิน
อ
ผ่านหืน้าประตูห้องหนูเลย
ม อืมและคุณกีดี
คือหนูก็ไม่รู้ว่าที่
มีความดีใจไหมเวลาได้เจอท่านเนี่ยนอกจากตกใจแล้วดีใจด้วยไหม
ดีใจสิก็ครั้งก่อนที่หนูไปงานศพปู่เนาะหนูขอหวยปู่ว่าขอให้หนูถูกหวย82นะถูกกันทั้งวัดเลยอ่ะพี่
อืม อืม เหรอ
ถูกถูก
ถูกทั้งวัดเลยนะ
ถูกกันทั้งวัดเลย
เลขอะไรครับร่อบนั้นเลขอะไรครับ
ใช 82
82โอ
ถูกกันทั้งวัดแล้วห้นูถึงบอกแม่หนูไง
แล้ว
แม่หนูเสียใจไงที่หนูไม่บอกท่าน
อ๋อเลยไม่ได้ตังค์นะ ครับ แล้วทำไมไม่บอกแม่ตัวเองด้วยล่ะครับ
ใช่ หนูไม่ได้ หนูบอกแม่หนูไปผิดทางไงหนูบอกรอบๆวัดไงแม่หนูกำลังเช็ดตาหนูไงหนูลืมบอกไงแม่เลย
อ๋อ
ตู่หนูไงหนูก็ร้องไห้สิ
อ
คนในบ้านหนูบอกว่าไม่เป็นไรแค่เงินของคนในวัดที่เขาให้หนูให้ทิปหนูอ่ะก็พอแล้ว
ืม อืม อืมรวม
ก็หนูก็เอาเงินทั้งหมดนี้ฝากไว้
แล้วรวมคนที่ รอบๆวัดเขาถูกเขาเอามาให้ คุณกีกี่บาทครับผม
หนูก็จำไม่ได้นะแต่หนูฝากไว้กับแม่ครับ ค่ะ
อืม
หนูฝากไว้กับแม่เพราะว่าเงินทั้งหมดนั้นหนูไม่อยากใช้ในครั้งเดียวไง
แล้ว แล้วปัจ แล้วปัจจุบันนี้ปู่กับย่ายังมาหาไหม
ก็ ถ้าหนูไม่ขอให้ท่านมาท่านก็ไม่มาหรอกพี่กลางค่ำกลางคืนตี
อ๋อ
1ตี 2เนี่ยหนูขอไม่อยากให้ท่านมาตอนเวลานี้เดี๋ยวหนูนอนไม่หลับอีกหนูต้องนั่งสมาธิ
อื ม อื
คือคือ
ม
คือช่วงกลางวันหนูนั่งสมาธิแล้วอ่ะหนูไม่ค่อยเห็นอะไรนะแต่ แวบไปแวบมาข้างๆข้างๆประตูห้องหนูแล้วหนูถามแม่ว่า เมื่อกี้อ่ะหนูเห็นวิญญาณใครไม่รู้อ่ะแม่แต่หนูไม่รู้ว่าใช่ปู่กับย่าไหมแม่บอกว่าน่าจะใช่ท่านนะ
อืม
เพราะว่าปู่กับย่าหนูอ่ะห่วงหนูมากไง
ครับ อืม
ก็หนูไม่คิดว่าท่านจะห่วงหนูมากขนาดนี้อ่ะหนูก็เฉยๆไง เป็นเด็กที่น่ารักของพ่อแม่ไงพ่อกับแม่ทางอะไรหนูก็ทำหมดไง
ครับ แล้วรอบใกล้ๆที่จะถึงนี้ได้ขอหวยอีกไหม
ก็หนูไม่ค่อยได้กับหวยกับปู่กับย่าแล้วไงช่วง วันศาสตร์จีนเขาหนูจะทำบุญให้ปู่กับย่าไง
อ๋อ แล้วคุณปู่กับคุณย่านี่เสียนานหรือยังครับ
สวัสดี
ก็ท่าน
ตอนดึกครับ
ก็ท่านเสียตอนที่หนูศึกษาอยู่อ่ะเรียนหนู เขา ท่านเสียตอนที่หนูเรียนน่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้วครับคุณกี เรื่องนี้
น่า น่าจะ10 ปีแล้วนะถ้าหนูจำได้นะหนูอายุป
อืม
.4 ก็20 ปีแล้วไง
ครับผมครับ
ก็ช่วงนี้หนูก็คิดถึงท่านนะหนูก็นั่งร้องไห้คนเดียวอ่ะ
อืม
ความที่คิดถึงปู่กับย่าความผูกพันกับปู่กับย่าหนูว่ามันมีเรื่องไง
อืมครับผม แล้วนอกจากวิญญาณของปู่กับย่าเจอผีอื่นด้วยไหม ในชีวิตนี้
ก็เคยเห็นนะ
เห็นอะไรบ้าง
คือครั้งก่อน คือวิญญาณคล้ายๆเปรตตัวสูงๆอ่ะแต่หนูไม่รู้ว่าพวกท่านอ่ะเขาอยากขอส่วนบุญไหมนะ
อืม
บางคนก็ว่าเห็นวิญญาณผู้หญิงแล้วหนูถามว่าบ้านหนูผู้หญิงมีคนไหนตายบ้างมีคนไหนเสียบ้างไม่มีใครเสียสักคน
ไป ครับ
หนูก็ไม่รู้ ใครที่ติด มากับแม่หนูสามคนอ่ะวิญญาณอ่ะ
อืม
แม่หนูเดินมาหนึ่งคนมีวิญญาณอยู่ข้างๆสามคนไง
อืม แล้วกลัวไหม
ก็หนูไม่กล้าทำ
กลัวไหมคล้ายๆเปรตเนี่ยเห็นชัดไหม
ซัดเลยไงก็หนูชอบฟังเพลง หลังว่า
อืม
คือหนูชอบฟังเพลงเปรตสัมภเวสีไงในยูทูบไงหนูก็ไม่คิดว่าท่านจะมีจริงไงท่านโผล่มาให้เราเห็นไง
อืม
ก็บางคนเขาก็ลองของหนูเนาะหนู เนาะว่าเขาคิดอะไรกับหนูเนาะ
อืม
คือปกติหนูเป็นคนจิตอ่อนไงหนูเป็นคนไม่ มาไงใครมาใครมาหนูไหว้หมดไง
อืม แล้วเวลาเจอผีนี่
คือหนูด้าน
คุณกีทำยังไงครับมีสวดมนต์มีแผ่ส่วนบุญแผ่เมตตาไหม
มีค่ะหนูก็กรวดน้ำให้ทั่วท่านทุกๆเช้าไง
อืม
คือ หนูสวดมนต์เสร็จแล้วหนูก็กรวดน้ำไง
ครับ
ขนาดผ้าในห้องหนูค่ะขนาดผ้าในห้องหนูที่หนูใส่ประจำนาง นี่ ขนาดไม่มีพัดลมอ่ะ
อืม
เสื้อผ้าหนูมันเวไปเวเวไปเวมาไงหนูก็กลัวไง
อืม
หนูก็คิดว่าในห้องหนูมีอะไรไงห้องหนูมีท้าวเวสแล้วก็มีหลวงปู่ทวดไงหนูก็บูชาท่านทุกคืนไง
ครับ
คือหนูขอไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในห้องหนูไงเพราะว่าหนูเป็นคนที่กลัวความมืดมากไงถ้าไฟดับสักนิดหนึ่งหนูกลัวผีแล้วไง
อ่าฮะก็คือเป็นคนกลัวผีตั้งแต่เด็กเลยถูกต้องไหม
หนูเป็นคนกลัวผีตั้งแต่เด็กๆเลย
อืมคุณกีเป็นคน
ขนาดแม่หนูพาไปงานศพ
อ่าฮะ ไปงานศพแล้วทำไมครับ
คือหนูไม่กล้ากินกับข้าวในงานศพไงหนูต้องขออนุญาตเจ้างานก่อนไงเพราะหนูจะกินอะไรที่ตัวไม่ได้ไง
อืม แล้วคือต้องขออนุญาตก่อนกิน
คือ
ถ้าไม่ขออนุญาตก็จะไม่กล้ากินใช่ไหม
ใช่ ใช่หนูไม่อยากมีสิ่งแปลกปลอมเจอตามหลังหนูตอนกลับบ้านไงไม่อยากเห็นกุ๊กกูไง
อืมไม่อยากเจอกุ๊กกุ๊กกูนะครับผม
ถ้าถ้าท่านมาทีทีก็ทีที่จะก็
อืม แต่ แต่ถ้าเกิดกินข้าวแล้วได้เจออากูโอเคไหม ไม่เจอกุ๊กกุ๊กกูเจออากูแทน
ไม่โอ้ หนูก็กินไม่ลงดีจ้าหนูมาตรงหน้าเลยอ่ะมันต้องตีหนูอ่ะ
อากู
จะมา
อากูตายแล้วก็ไม่อยากเจอใช่ไหม
ใช่
อากูนี่ภาษาจีนแปลว่าอะไรครับคุณตั๊ก
ไม่ค่อยรู้นะครับเรื่องนี้
เพราะว่าต
ปู่หรือเปล่า
อนผมเด็กๆน่าจะน้องพ่อน้องพ่ออะไรน้าใช่ไหม
ลุง อาน้องพ่ออาน้องแม่นะ
เพราะว่าตอนเด็กๆผมมี เด็กในตลาดเขาก็ว่าเรียกผมทางเขาก็เป็นเชื้อจีนก็มาเรียกผมว่าอากูอากูมีเด็กคนหนึ่ง ซึ่งพ่อของเด็กนี่ก็อายุมากกว่าผม เออน่าจะน้องพ่อนะน้าเนาะใช่ไหม
น่าอาน้องพ่ออาครับ
อาแหละเออ
อาน้องพ่ออาน้องแม่นะ
น่าจะประมาณนั้น อืม แล้ว อ่าคุณกีปัจจุบัน จะทำยังไงให้ไม่กลัวผีครับมีวิธีฝึกจิตฝึกใจยังไงไหม
คือหนูจะทำให้จิตแข็งอ่ะคือหนูจะไม่คิดอะไรฟุ้งซ่านไงหนูจะนั่งสมาธิสวดมนต์ให้พ่อท่านตลอดไง
อืม
คือหนูจะเป็นคนที่สร้างบุญหนูกินเจทุกปีไงหนูก็บอกปู่กับย่านะว่าปีนี้หนูขอกินเจนะให้ปู่กับย่าเนาะขอให้บุญนี้ส่งไปถึงปู่กับย่าเนาะ
อืม อื
ถ้ามีอะไรก็มาขอการหนูที่นี่ก็ได้อย่ามาแวบไปแวบมานะหนูอีก
ม ครับ ครับผม
คือเพื่อนกันละ
คุณกีเป็นคนอยู่จังหวัดอะไรครับผมบอกได้ไหม
หนูอยู่จังหวัดพังงาหนู
ระนอง
อะอะไรนะจังหวัดอะไรนะ
เป็นคนใต้ หนูอยู่จังหวัดพังงา
พังงา
อ๋อเอาคุณเบิร์ตรู้จักเหรอครับ
อะไรนะครับ
รู้จักคุณกีเหรอครับ
ไม่ครับ
แล้วเมื่อกี้แล้วทำไมถึงรู้ว่าเขาอยู่พังงาครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอครับอ๋อ
ความบังเอิญ
คุณตั๊ก
ได้
คุณตั๊กคุณตั๊กนี่อยู่จังหวัดพังงวงนะครับผมพังงวง
คือหนูอ่ะเป็นคนพังงา
ส่วนผม ส่วนผมนี่อยู่จังหวัดพังเขี้ยวช้างครับผม
ที่ คือ หายตัวกูปลูกไป ทั่วกันนาด
ส่วนคนคุณทหารบ้านนอกนี่อยู่จังหวัดพังแขนพังขาช้างนะครับผม กะว่าไม่ให้มันไปไหนเดี๋ยวมันหนี
สุรินทร์ครับสุรินทร์ครับ
อ๋อ ถือลิ้นนะอ๋อเกี่ยวกับช้างเหมือนกันนะ
ของเขมรครับของเขมร
เออ
เอาใกล้
พังงา พังงากับสุรินทร์มันอยู่คนละไกลไกลกันคนละภาคอะ
ครับผมวิชาคมของ
พันกว่ากิโล
แต่
เขมรครับผม
ในอดีตน่าจะเกี่ยวเนื่องกันช้างจากสุรินทร์อาจ
ๆเอา
จะไปถล่มที่จังหวัดพังงาก็ได้
เอาแล้ว
เลย
ยินดีต้อนรับครับใครอยากลองวิชาคมยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ อ่ะ
เดี๋ยวเป็นไกด์เลยครับเป็นไกด์เลยยินดีต้อนรับครับ
โอ้ อ่ะเรื่องของคุณกี
เราเวลา
ออกตัวไว้เลยครับออกตัวไว้เลย
เดี๋ยวฟังเรื่องของคุณทหารบ้านนอกบ้างเรื่องของคุณกีเดี๋ยวมีอะไรเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยเล่าใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ก็ขออุทิศแผ่ส่วนบุญให้คุณปู่คุณย่า ด้วยนะครับผมก็ ถ้ามีเลขอะไรก็มาบอกผมบ้างนะครับเอาขอถูกๆนะถูกๆนะ ถูกหมายถึงว่า บอกแล้วออกนะไม่ใช่แบบออกบอกมาถูกๆคือ ไม่แพงนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวคุณทหารบ้าน